ใช่เหรอวะ
นี่แหละหมู่บ้านท่าควายนี่แหละ นั่นไงนั่นไงในนี่
เฮ้ย
อย่าให้ไปจับ พยายามเตือนลูกเตือนหลานนะอย่าให้จับกลุ่มกัน
ในนี่ ฮู้ ฮู้ฮู้ ฮู้
เดี๋ยวก่อน
มันยิ้มด้วยเลย
นู่นไง นั่นน่ะ
โอ้ย ก่อนประชุมลูกบ้านอยู่ นะมีลูกเตือนลูกมีหลานเตือนหลานเอานะ เอา คือว่าวันนี้เรา ประชุมแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาประชุมกันอีกทีหนึ่งนะวันนี้รับเรื่องไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะแยกย้ายกันได้แยกย้ายกันได้ไป เออ
ดูเร็วเข้าหน่อยนี่เรียกแล้วอ้าวมาดูเร็วเข้าวินนี่ หน่อย หน่อยนี่คิดถึงจังเลยอ่ะ
มีธุระอะไรเนี่ย
ฉันอยากมีเรื่องให้เธอช่วยหน่อย
โอ้ยแล้วมาหาฉันทั้งทีนะแต่งตัวแบบนี้นะ ถ้าเกิดชาวบ้านเขารู้ว่าแกเป็นเพื่อนฉันเนี่ยนะฉันไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนเลยเนี่ย
หล่อนอายชาวบ้าน หรือว่ากลัวชาวบ้านจะรู้ว่าหล่อนนั้นเป็นอะไร
นี่ชุดอะไรของแก แต่งแล้วดูแมนแมน
เขาเรียกว่าชุดอบต.
อบต.หน่อยนี่
อะไร
ฉันหวังจะพึ่งแกมากที่สุดเลยนะ
มีอะไรก็ว่ามา
ฉันอยากให้แก ไปประกวดคาบาเร่กับพวกฉัน
เฮ้ยฉันล้างมือมานานแล้ว
แกจำได้ไหม เมื่อ20 ปีที่แล้วอะ หล่อนน่ะเป็นดาวเด่นในกลุ่มของพวกเรา
ใช่
ใครรู้จักสมหญิงดาวลายก็ต้องรู้จักหล่อน สมชายดาวโจรแกจำได้ไหม
ก็นั่นมัน20 ปีที่แล้ว
ฉันขอยื่นคำขาด ฉันมีทางให้หล่อนเลือกอยู่สองทาง ทางแรก หล่อนต้องไปประกวดคาบาเร่กับพวกฉัน
ทางที่สองล่ะ
ถ้าหล่อนไม่ไป ฉันจะเดินไปเป่าประกาศให้ทั่วหมู่บ้าน ว่าหล่อนเนี่ยเป็นอะไร
นี่หล่อนมั่นใจนะว่านางแอนนี่มันจะมา
แน่ใจสิเพราะฉันเนี่ยวางแผนแล้วหลอกให้มันมา
ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เรื่องวางแผนนะผู้ชายมาล่อเนี่ยยังไงยังไงอีแอนนี่มันก็ต้องมาเพราะอีเนี่ยมันบ้าผู้ชาย
ทำอะไรกันอยู่แล้วสาวๆ
แอนนี่ คิดถึงจังเลยอ่ะ
เหรอ
ใครอะคะ
หืม
แอนนี่
อันนี้ หนูว่า เหมือนเจ็กชัยมากกว่านะคะเนี่ย
อีเหี้ยนี่เรียกกูเอาซะกูไม่อยากเป็นกระเทยเลยอยากใช้พ่อมาสิอีเหี้ยกูชี้แองนี่
อันนี
สองคำจำง่ายๆแองนี่
้ ค่ะ
นึกอะไรไม่ออกบอกแองนี่
ค่ะ
นี่ทำสีผมมาใหม่เหรอใส่
แล้ว
แว่นเหมือนลิงมะพร้าวแกะสลักเลยเนาะ น่ารักอ่ะ
อ่ำเรื่อยเลยอ่ะชอบอำกูเรื่อยเลย
โอ้
นั่งก่อนอันนี้
เดี๋ยวกูไม่ร่วมงานด้วยเลยนะ เอ้าวันนี้มึงไม่ได้ขี่สำล้อแล้วเหรอ
บ้ากระเทยพ่อนี่ขี่ตำล้อ
บ้าเลย
ไหนล่ะผู้ชายอ่ะ
เรื่องผู้ชายยังไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉันน่ะเตรียมไว้ให้หล่อนแล้วนั่นไงเนาะเด็กเด็ก
ไฟไหม้
อีเหี้ยกูตื่นเต้น
หล่อเลยเนี่ย
หล่อมากเหมือนเซลแมงรัฐบังเลย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
พวกขายลอตเตอรี่ไง เอ เอาตัวนี้สรุปแล้วก็เอาตัวนี้นะถอดเกล็ดควักไส้นะแล้วใส่ถุงมาเลย
อืม
ผู้ชายไม่ใช่ปลาช่อน
เออ
ถอดแว่นหน่อยได้ไหมพ่อครู เฮ้ยเขาใส่คอนแทคเลนส์เหรือไม่มีตาลำเลยมีแต่ตาเขา
แอนนี่
อะไร
มันตาบอด
หน้าไงกูนึกแล้วเหี้ยเอาคมตาบอกมาล่อกูอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกตานี้บอกไม่เป็นไรตาหน้าว่ากันใหม่
ไม่ได้เล่นไพ่อะค่ะแหมเจ๊นี่ก็
เออ เอาละทุกคนทุกคน
ฮะ
ใจเย็นๆนะคะ จูดี้เนี่ยมีอะไรทุกคนดูด้วย
อะไรอีกอ่ะ
นี่
อะไรขอดูหน่อยนะคะ
เห็นไหม
ยุ่ง
ใครเอ่ย
มึงยังไม่รู้จักยังมาถามใครเอ่ย
ก็ดูสิว่าใครมั่งอ่ะเห็นไหม
ไอ้
สี่คน
นี่ฉันไง
อันนี้